ไอมูวี่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะวันนี้ให้มาชมวิวธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบ้านนาบ้านเฮาค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วแดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ กล้องจากสั่นนิดนึงเด้อเพราะว่าเดินย่างค่ะ แล้วแต่ยะสมะอะไรจังไปยืนกลองวะ ก็แต่ยะเราไปยืนกลอง
อะไรจับด้านเลยนะ
เหมือนกันแบบไหนก็เหมือนกัน นี่ค่ะธรรมชาติบ้านเฮา อันนี้ก็ของเอาไปไหน
ในของใน
ฮะ
ในของใคร
เหมาะ
ส่วนเพาะเจีย
อ๋อเบอิตเหมาะเถอะเพาะมาไหน
เออไหนเดี๋ยวตำไม่ได้นะตำจะนำจิกมาเนี่ย
โอ้ก็เห็นแล้วมีเห็ดเพาะส่วนตัว เบอดกันก็จะร่มจะไปก็เบิ่นหนึ่งกว่า เซ็ง นี่ก็ของเอาไปไหน โอ้เป็นตะยานเอางัวนี่ก็ดิ
สามตัว
โอ้ โอ้ เสียงกินหญ้าก็จนได้ยิน บัดขนาดนกกินหญ้าเก่งเนาะ โอ้หญ้าขนาดเลยหญ้านี่ มันไม่ค่อยกินหาพุงหะ
เพิ่งเอาออกเด้ช่วงที่เห็ดดำนาและเห็ดมันกิน้เฟือง
โอ หญ้าขนาดเลยนี่ลามทางวันโลดนี่ เบิ่งค่ะกินขนาดเลยกินจนไม่เงยคอขึ้นมาดูคน เหมาะสยายแต่เหมาะพลเหรอ
ฮะต้อรายการ
โอ้
เพิ่มมองกาที่แดงๆ
โอ้ ผูกธงไว้คืออะไรคะ
กลัวนกลงกินเมล็ดข้าว
โอ้จะแล้วนกมันกลัวบ่ผูกไว้แบบนั้น
ไล่นกเลย
แล้วนกมันกลัวบ่
เออคาดว่าทีนี้แหละบัดลมพัดอันฟิวเด้
ต้นมะม่วงเท่าไหนมะม่วงนะมะม่วงซอ
เพื่อ
ม่วงแก้ว
มะม่วง
โอ
นี่มะม่วงดู
้ หญ้าให้งัว สะออนเด้ อันนี้ก็ตะกร้าหรือข้าวหวานคะนี่
วานลุง
โอ้ โอ้จีเนาะทำมูเท็ดแน่ทำมูเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
เอาไปกับทำมูเลยเท็ดเนอะวะ
แต่คือ อืมเกาะขนมยำเพิ่มเยอะมันตันขนม
เออ นี่ค่ะน้ำไม้สัมไพ เดี๋ยวที่ยิงตัวไหนกับเบิ้ล ไม่ต้องบอยกว่าดอกเดี๋ยวมือ น้ำไม้ยังบ่ออกเลยค่ะน้ำไม้สัมไพ มาชมบรรยากาศค่ะบ้านเฮาค่ะเบิ่งนี่ คักขนาดเลย สระก็มี อันนี้ก็คือหางนาคเอาไว้สำหรับสูบน้ำนะคะนี่สูบน้ำเด้อหางนาคค่ะ โอ้หญ้าให้งัวเหรอ สะออนเด้ สะออนหญ้าให้งัวเด้ อันนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งในปั้นหมู่เท่าไหร่โกงไปทุกกันได้หมู่เท่าไหร่ เออทุกกันตีหน้าคือมึง หมู่หก อ๋อไป หมู่หกเนาะ โอ้เจริญค่ะเบิ่งเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า ขึ้นกลางทุ่งเด้อบัดนี้เบิ่งคน หมู่หกนะคะเจริญเป็นหมู่บ้านห่างๆค่ะเป็นหมู่บ้านที่เขาอีออกมาย้ายมาปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งเนาะกุ้งเนาะ เอกย้ายเขตไทยเขตมันเนาะ ผู้ใหญ่สมรเนาะ แล้วก็เขาก็ส่วนมาก เขาก็สิออกมาอยู่นากันเนาะส่วนมากเนาะที่ไผที่มั่นแบบนี้เนาะแต่ก่อนก็ แต่ก่อนก็เป็นนาเป็นไร่นะคะเดี๋ยวนี้หันเซาแล้วโอ้เห็ดก็น่าจะออกตรงนี้นี่ต้นจิกต้นหางหลายเด้อโซนนี้นะ ก็แปลว่าในไร่นาเนี่ยออกหมดได้เห็ดนี่เนาะ อันนี้เป็นแปลงใหม่บ่มันคือเลืองอยู่ฝั่งตัวนี้ ข้าวนี่ โอ้เอ้าตัวเจ้าฝนตกน้ำทำไมมันไม่ขังในนาเลยกุ้ง โอ้ เออเออเออ น้ำไหลออกหมดเนาะ อืม ลอดใต้พื้นดินนะคะท่านผู้ชมมึงเนี่ย ผักก็บ่ได้เปรี้ยวเลย งามงามดูจากนี่ก็งามปุ๋ยได้นี่เนาะเป็นกองเป็นกองเป็นจุ่มจุ่มเลยเนาะ เป็นคือเป็นไอ้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยมูลวัวเนาะขี้วัวเฮาเนาะ ปุ๋ยธรรมชาติค่ะส่วนมากบางนี้ ไอ้พวกไอ้เพิ่นไอ้ล้ามวัวนี่เพิ่นก็เสียไว้ดำค่ะนี่ดำน่าจะใส่ข้าวเจ้าดอค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ คักขนาดทำทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยสิบเป็นบ่ แม่เพียวก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกไงจะว่ากันนะคะ มาชมธรรมชาติบ้านเฮาค่ะท่านผู้ชมเมืองนี้ วิวบ้านเฮาค่ะ บ้านเฮากับคักขนาดท้องฟ้ากับมันนี่กับเมฆค่ะคือฝนสิตกเลยค่ะท่านผู้ชม ก้อนเมฆหลายเด้อมันนี้ก้อนเมฆหลายค่ะเมืองนี้ ก้อนเมฆหลายคือฝนสิตกค่ะ นี่นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ